ยังอยู่ที่จังหวัดพิจิตรค่ะ จะพาไปต่อกันที่วัดบางคลานอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรนะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะทางวัดนะคะเขาได้เตรียมจัดงานพิธีบำเพ็ญกุศล ถวายพระครูพิบูลธรรมเวทนะคะ หรือหลวงพ่อเปรื่องอดีตเจ้าอาวาสวัดบางคลาน ครบรอบวันมรณภาพไปชมสกู๊ปพิเศษกันค่ะ
การเตรียมจัดพิธีบำเพ็ญกุศลหลวงพ่อเปิ่นยังไงบ้างครับ
เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย สืบเนื่องด้วย วันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2568 เป็นวัน คล้ายวันมรณภาพของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระครูพิบูลธรรมเวท ทางวัดคืออาตมาในนามเจ้าวาดวัดหิรัญญารามหรือวัดบางคลาน พร้อมด้วยไวยาวัจกรกรรมการวัด และก็ศิษยานุศิษย์ จะจัด งานพิธีบำเพ็ญกุศลถวายให้แก่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูพิบูลธรรมเวท หรือหลวงพ่อเปลืองอดีตเจ้าคณะอำเภอโพธิ์ทะเล อดีตเจ้าวาดวัดหิรัญญารามหรือวัดบางคลาน ที่เวียนมาบรรจบครบรอบในปีนี้ในงานนี้มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จมหาธีราจารย์กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะใหญ่หนเหนือเจ้าวาดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามท่านเดินทางมาร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลที่วัดบางคลานด้วย ส่วนประธานในพิธีในวันนั้นก็ได้เรียนเชิญผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรพร้อมด้วยหน่วยงานข้าราชการมาร่วมบำเพ็ญกุศลถวายให้แก่พระเดชพระคุณหลวงพ่ออดีตเจ้าวาดคือหลวงพ่อพระครูพิบูลธรรมเวทหรือหลวงพ่อเปลืองที่เราได้รู้จักกันนะท่าน ถึง ครบรอบวันคล้ายวันมรณภาพในวันที่ 12 แต่การทำบุญนั้นวันที่ 18 กุมภาพันธ์ ก็ขอให้ท่านทั้งหลาย ศิษยานุศิษย์ทุกท่านทุกคน ที่เคารพศรัทธานับถือในพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็ ให้เดินทางมา เวลาดังกล่าวก็คือ 14:00 น. เป็นต้นไป
คณกิจมัชฌิมา The People Show รายงานจากวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรครับ